สวัสดีชาวราศีเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่ The Strength กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็น King ถือดาบนะคะ วันนี้นะคะจะมีความชัดเจนนะคะ เกิดขึ้นทางฝั่งของแฟนคุณนะคะ หรือคนที่คุณดิวอยู่ด้วย ถ้าก่อนหน้านี้มีเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจแล้วก็ยังไม่ตัดสินใจสักทีหรือว่ายังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณเนี่ย วันนี้เขาจะชัดเจนนะคะ มีการ make the effort นะคะ ก็คือการพยายามเพื่อความรักความสัมพันธ์หรือว่าเพื่อคนรัก ตัวคุณได้ The Strength กลับหัว แปลว่าคุณเองก็จะยินยอมนะคะ ตามที่เขาตัดสินใจตรงนั้นแหละนะ ก็เป็นการเคลียร์ปัญหากันได้นะคะ มีไพ่ Abundance ต่อจากนี้เมย์มองว่าคุณทั้งคู่เนี่ยจะมีความรักที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้น ก็ความชัดเจนในวันนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะ ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ในรูปแบบที่คุณต้องการนะคะ